Watch out! Watch out! Watch out!
เออ
Marked a location. Watch out!
ผมจะไม่ชุดตรงไอ้วัดเช่าวัดเช่านี่แหละ มาร์กจังเลย ลองลองแบบลองสองขอวิ่งไอ้นี้มีสองคนเหรอ วิ่งอยู่เขาวิ่ง ว่า
Wow. Okay.
นี่ผมเพิ่งได้มาเลยทุกคนสำหรับชุด Red Dragon Fighter ทุกคนนะครับเป็นไงเท่มากๆทุกคนนะครับก็ชุดนี้ทุกคนเป็นชุดฟรีด้วยทุกคนนะครับอยู่ในกิจกรรมของรวบรวมการ์ดตรุษจีนนั่นเองทุกคนนะครับก็เพียงแค่สะสมการ์ดนี้ให้มันครบนะทุกคนครับก็จะสามารถได้ชุดนี้ไปได้เลยทุกคนครับเป็นชุดฟรีด้วยทุกคนครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นชุดที่เท่แล้วก็เฟี้ยวมากเลยทุกคนครับเดี๋ยวในคลิปนี้ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวชุดนี้ให้ทุกคนดูนะคนว่ามันเท่มันเฟี้ยวสักแค่ไหนทุกคนนะฮะซึ่งกล้วยมาใส่กับหัวจานคงทุกคนครับก็เท่มากเลยทุกคนครับตรงนี้นะฮะงั้นก็ฝากคนหนึ่งไลค์คนนะฝากคน subscribe กล้วยด้วยทุกคนนะก็เหมือนเดิมทุกคนนะเคลียร์จัด ยู ซี เคลียร์ บี ยู ซี เคลียร์เติม ยู ซี พับจีไว้ถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วฉับไวก็ต้องที่ เอ็กซ์ พี Game Store นึกถึง ยู ซี นึกถึง เอ็กซ์ พี Game Store นะครับงั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปรับชมสำหรับชุด Red Dragon Fighter จากกิจกรรมรวบรวมการ์ดธาตุเลยทุกคนนะฮะบอกเลยว่าเท่เฟี้ยวมากๆแล้วก็ของฟรีด้วยนะทุกคนครับ Let's go กันเลย อุ้ยสติ๊กเกอร์สวยพี่นันเนาะชอบจังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะทำขายดีกว่าทุกคนก็ทำสติ๊กเกอร์มาเดี๋ยวเอาไปลงถ้ากล้วยเอาไปลงบ้านเขียวได้ไหมสนใจไหม สุดหมด เท่กระสุนหมด ว้าวน่ากลัว ติดสาวชัวร์ไงอุ๊ย ดีครับพี่ก็สวัสดีครับ สวัสดีน้องอภิศักดิ์นะครับน้องชายสวัสดีนะครับผมนะน้องอภิศักดิ์กินข้าวหรือยัง Morning ครับ Morning คุณบีบี Morning เด้อ Morning เด้อ
Help!
อยากได้ยาว่ะไม่อยากมาอย่างนี้เลยว่ะ
Help!
เก็บสิกวเอ้ยเก็บสิ
Watch out!
รู้แล้วเพื่อนรักเห็นแล้วเห็นแล้ว ใจเย็น
Watch out!
คืออะไรมันดักอยู่เหรอ
Watch out!
อะไรวะ
Watch out! Watch out! Watch out!
เออ
Marked a location. Watch out!
กูจะไม่ชุดตรงไอ้วัดเช่าวัดเช่านี่แหละ มาร์กจังเลย ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่นะ ดูอยู่เนอะ วัดเช่าวัดเช่าวัดเช่า มาร์กก็ดีนั่นแหละแต่ไม่ต้องมาร์กปล่อยมันบัง เดี๋ยวมีคนมา เหมือนซ้ายมือเจอเลยปะ ก็มองไม่เห็นเออ วัดเช่าวัดเช่า อุ้ยไม่รู้เท้าขึ้นยังไงวะ น็อกอยู่เหรอ ตึงเกินฮะ ไม่ร้านเพื่อนหมดเลยเมื่อกี้ เขาบอกว่าเฮ้ย แบ่งกูมั่ง ร้านหมดแล้วเห็นปะ <laughs> ร้านหมดไม่สนลูกใคร ไปเก็บของดีกว่าเรา เพื่อนเราช่วยไหมเพื่อนโอ้โหบอกว่าไม่ต้อง เก็บเองได้ ต้องไม่ต้องไม่ต้องปึ๊บเฮ้ยทีเดียว เฮ้ย เออเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยอะไรวะ ขอทู เฮ้ย มิโอ ไม่เห็นได้ยินเสียงใครหมดแล้วเหรอ ลองลองแบบลองสองของวินไอ้นี่มีสองคน วิ่งอยู่คนนึง ไหนวะ
Okay.
โอ้ยเมื่อกี้นึกว่าตัวนี้จะน็อกก่อน เมื่อกี้ลงหิวไปหน่อยวะทุกคนเกือบตุยว่ะ นึกว่าขวามันแบบเพื่อนเล่นให้อะไรเงี้ย อยู่เอ้ยคนวิ่งอยู่
Marked a location.
เนี่ยไปเก็บตามนี้ไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยตามเนี้ยไอเนี้ยแป๊บเดียวไม่มีคนข้างหน้า เนี่ยอันเนี้ยแป๊บเดียวเลยเนี่ยการ์ดเนี้ยได้การ์ดใหญ่ด้วย เราพุ่งตรงไปเลยถ้าอยากจะเก็บอ่ะไปเก็บอันเนี้ย
Marked a location.
เดี๋ยวก็ได้มาทั้งหมดกัน
Marked a location. Marked a location.
มีไว้ก่อนดีกว่าไม่มีเด็ก สกาก๊อต โอ้ยสกาโคตรคมมาก
Awesome.
ตรงไหนวะ เหมือนเพื่อนมาร์คแถวๆนี้นะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เบรกไม่อยู่อีกแล้ว
Woo.
กดปีกก็ติดอีกแล้ววะ ใช่ปะเหมือนยังมีคนอยู่เมื่อกี้ มันเห็นเลยอะ
Marked a location.
ใช่ไหม ใช่ก็ว่าใช่
Awesome.
รอดไหม เฮ้ยโดนวงเหรอ ฉันลืมดูวงเลยอ่ะไม่นะ เฮ้ยเกียวไปไหนวะทุกคน เกียวล่ะ ทันไหมเนี่ย เกียวฉันหายไปไหนอะเกียวอะไม่นะ เฮลหน่อยเฮลหน่อยเออเอ้ยเอ้ยถึงแล้วเพื่อนเออสวย เพื่อนชุบก่อนเออฟังหน่อย โอ้โหขอบคุณครับ thank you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  รอดได้ไงวะ <laughs> รอดได้ไงวะอ้าวเอาจริงมาก้นนึกว่ามันไม่รอดแล้วนะเว้ยสิบสามวิกำลังมา ฉันต้องไป แล้วน้ำมันหมดเหรอ อ้าวไม่มีนี่หว่า
Marked a location.
วิ่งอยู่ด้วย หนีวะ คน เข้าหัวหน่อย เข้าวงเข้าวงเดี๋ยวกูจะตุยอีกกูว่า เดี๋ยวกูตุยอีก เร็วเพื่อนรักเร็วขึ้นรถ ขอสักคนสักคนมาขึ้นเดี๋ยวนี้เออไป ดีดีดีสวยพลักสวยเยี่ยมกูด อุ้ย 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 อ้าวไม่ ฉันตุยอีกแล้ว เก็บของละ <laughs> ทำอะไร
Help!
เฮ้ยอย่าเพิ่งน็อกเพื่อนรักอย่าเพิ่งลุกไว้ลุกไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลากด้วยนะ โอ้ จนจะจบเกมกูมาเจอ เอ็ม โฟร์ มาได้เวลาฮีโร่แล้ว เราจะไม่หิวนะทุกคน
Marked a location.
ได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่ ขอบคุณมากนะเพื่อนที่นายชุบเราขึ้นมา
We are number one.
มันทำให้เรากินไก่ได้ยังไงนะเพื่อนรัก
We're the best.
ขอบคุณมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราปลอดภัย เย้ มาดิ โอ้ยอย่าเพิ่งนะขอแอคแอคแอคหน่อยขอแอคกับชุดหน่อย เฮ้ยนี่ขอแอคกับชุดหน่อยครับปุ๊บ ปุ๊บอืมเพราะว่าเราต้องรีวิวชุดไง ชุดเฟี้ยวจัดอ่ะเออชุดเท่นะก็มันเป็นชุดเท่นะเว้ย อีกหนึ่งชุดเลยอ่ะแบบ อาจจะบอกทำท่าอะไรวะอ๋อเดี๋ยวเอาไปทำปก เดี๋ยวไปทำปกเดี๋ยวไปทำปกโอ้โห เบ้ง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  เบ้งจัดเบ้งจัด สแกน <laughs> เฮ้ย มีแต่คนถามอ่ะ ได้ครับ เออโอ้ยหูยเอาดี สวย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  โอเคเพื่อนขอบคุณมากเพื่อนรักขอบคุณมากที่ช่วยนะ ก็เรียบร้อยทุกคนนะสำหรับชุด Red Dragon Fighter นะทุกคนครับเท่นะก็มองว่าเฟี้ยวเลยทุกคนครับเท่มากๆทุกคนครับก็มองว่าชุดค่อนข้างเพียวทุกคนครับถือว่าเป็นหนึ่งชุดที่ใช้ได้เลยทุกคนครับสีแดงด้วยนะฮะก็มารีวิวให้ทุกคนดูกันแล้วกันเผื่อบางคนอยากจะได้ทุกคนนะฮะก็ลองไปจัดกันดูกันแล้วก็อยู่ในกิจกรรมนะครับทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้ไงฝากคนหนึ่งไลค์คนละฝากคน subscribe ไว้ด้วยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปแบบไหนก็ติดตามรับชมกันก็แล้วกันนะครับงั้นขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีทุกคนนะครับแล้วเจอกันนะครับ see you จ้าบ๊ายบายครับทุกคน